อ่ะโอเคยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านนะครับสำหรับการสอนประจำ patch นะครับ 7.0 ของ Honkai Impact 3 เนาะก็วันนี้เราจะมาสอนเล่นตัวละครใหม่ก็คือเทริซ่าอโพคาลิปนะฮะร่าง Lunar Vow Crimson Love นะฮะหรือน้องลูน่าหรือน้องเทลิแวมร่างโตนะฮะแล้วแต่คนเรียกตัวละครนี้จะมีอะไรบ้างนะฮะรายละเอียดจะเป็นยังไง ตัวน้องจะน่ากดขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้โอเค ในตัวระดับของตัวน้องเนาะตัวน้องจะเป็นตัวละครสาย S แท้นะครับ damage จะเป็น damage สายฟ้าล้วน แล้วก็มีความสามารถพิเศษในการทำ damage เลือดไหลจากตัวอาวุธที่เป็นตัวเลื่อยไฟฟ้านะครับก็จะเป็น damage เลือดไหลเป็นหลัก แล้วก็อัตราการโจมตีสูง อันนี้คือจุดเด่นของน้องเขานะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวน้องเขาก็คือตัวละครตัวนี้เป็นตัวสาย DPS damage ก็คือสามารถทำ DPS ในแง่ของ damage สายฟ้าได้ดีนะครับ แล้วก็ทำ support ได้ในแง่ของ damage สายฟ้าก็ดีนะครับ เป็นตัวทั้ง support แล้วก็เป็นตัว damage ได้ในตัวเดียวกัน แต่ในการเล่นจริง ทีมที่เล่นให้น้องเป็น support จะเป็นทีมหนึ่งนะ แล้วก็ทีม damage จะเป็นอีกทีมหนึ่งซึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ คุณไม่สามารถใส่ทีมเดียวกันโดยแบบเฮ้ยเอาตัว support ออกตัวหนึ่งตัว damage มาใส่แล้วก็สามารถเล่นน้องได้เลยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ อาจจะต้องมีการปรับแก้ set skill หรืออะไรนิดหน่อยนะครับ แต่เรื่องอาวุธในซิมาต้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก โอเค อันนี้จะเป็นทีม damage นะที่เราจะโชว์ให้ดู ถ้าในทีม damage ถ้าจะแนะนำก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นของตัวน้องเขานะครับ ตัวน้องเขามันจะมีในการโจมตีธรรมดาของน้องเขาก็จะเป็นการโจมตีแค่4ฮิตเท่านั้นก็คือ 1 2 3 4 ก็จะเป็นแค่นี้นะครับแล้วก็วนไปเรื่อยๆ วิธีเราจะทำเกจนะครับ การเล่นของน้องเขาเราจะเล่นเกจด้านล่าง หรือเกจโซ่ด้านล่างนะครับ วิธีการจะเพิ่มเกจมันจะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆ ก็คือ 1 กด skill อาวุธนะครับเป็นการเบิ้ลเครื่อง พอเบิ้ลเต็มปุ๊บก็สามารถอัดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ skill อาวุธต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าตีรัวๆจะมาจาก skill อาวุธเป็นหลักนะครับท่านี้วิธีการที่ 2 ที่เราจะเพิ่มนะครับ ก็จะมีการตีธรรมดาในฮิต4พอเราตีหมุนลงไปเรากดตีค้างนะครับ เราสามารถกด เพื่อน้องเบิ้ลเครื่องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตี skill อาวุธไปนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการ QTE นะครับ จังหวะที่เรา QTE ลงมานะครับ เราสามารถกดชาร์จโจมตีเพื่อให้น้องจี้เข้าไปได้นะครับ ถ้าเรากดแล้วไม่กดค้างน้องจะลงมาเฉยๆแค่นี้นะครับ แล้วเกจจะไม่ขึ้น อันนี้คือการกดแบบปกติมันจะไม่ขึ้น ให้เรากดแล้วกดค้างนะครับ น้องจะจี้เข้าไปแล้วก็เกจมันจะขึ้นให้นะครับ อ่ะกดปุ๊บพอ cooldown จี้เข้าไปเลย น้องจะค้างอย่างนี้แล้วก็ตีแล้วก็กดสามารถกด skill อาวุธต่อได้เลยทันทีนะครับ ถ้าฟันรัวจะสามารถใช้ได้ตอนที่เกจของด้านล่างเต็มแล้วเท่านั้นนะครับมันถึงจะสามารถใช้ท่าฟันรัวได้นะครับ ไม่งั้นถ้ากด skill อาวุธไปมันจะเป็นการเบิ้ลเครื่องอย่างเดียวนะครับ โอเค ต่อมาท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายของน้องเขาก็จะมี 2 แบบก็คือเรากดชาร์จโจมตีเพื่อเร่ง damage หรือจะไม่กดก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้กดตัวน้องก็จะประมาณนี้ น้องจะค่อยๆเลื่อยลงไปนะครับ มันจะใช้เวลาในการ ulti ค่อนข้างนานนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเบิ้ลนะครับ ก็จะประมาณนี้
直到时间的尽头。
ก็จะประมาณนี้ เรื่อง damage เรื่องอะไรอ่ะมันอาจจะไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยต่างกันแต่ว่ามันจะส่งผลกับ timing ในการเล่นที่จะส่งผลมากๆ ก็ในตัว skill อาวุธมันจะมีเวลาเราโจมตีนะครับ มันจะมีสถานะที่เกิดขึ้นจากการเล่นท่าเกตนะครับ มันจะมีสถานะ Blood Frenzy หรือสถานะเลือดออกโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ เวลาเราใช้เลื่อยศัตรูนะครับ เพราะงั้นถ้าใครจะไปเล่นสายเนี้ยอาจจะต้องลองดูในอนาคตนะฮะอาจจะมีสายนี้เกิดขึ้นมานะครับ พวกสายเล่นเลือดที่นอกจากตัวกาซิโอก็อาจจะต้องระวังเอาไว้นะครับในตัวพวกนี้เนาะโอเคนะครับอันนี้คือการทำ damage ของน้องเขาในการ support นะครับในการ support ของน้องเขาสามารถทำการ support ได้โดยการที่ให้มีเกจท่าเลื่อยค้างเอาไว้ แล้วก็กดไม้ตายจะเป็นการเริ่มการ support นะครับ วิธีการทำก็เราจะขึ้นท่าชาร์จเกจยังไงก็แล้วแต่ขอเบิ้ลเลื่อยเข้าไปแล้วกันนะพอเรากดตรงนี้ปุ๊บแล้วเรากดไม้ตายไปเลยนะครับ เราไม่ต้องกดให้ท่าหมดนะครับ เพราะว่าถ้ากดเกจหมดแล้ว buff มันจะไม่ติด มันก็ขึ้นอย่างนี้ไปเลย แล้วก็เราสามารถเอาตัวอื่นเข้ามาลงทำ damage ทำ buff ได้ต่อได้ทันทีนะครับ นี่คือวิธีการเล่นของน้องเขาก็จะมีประมาณนี้ มันไม่ได้เล่นยากนะครับ ก็เล่นค่อนข้างง่าย แค่จำจังหวะในการกดชาร์จว่าเอ้ยจังหวะนี้เราต้องกดอะไร จังหวะนี้เราต้องกดอะไรแค่นั้นเอง ไม่ได้กดยากขนาดนั้นนะครับ ค่อนข้างเล่นง่าย แล้วก็ค่อนข้างเล่นสนุกนะครับตัวนี้เนาะ โอเคมาดูเรื่องการทำ damage DPS นะครับ ทีมที่แนะนำทำ DPS ก็จะเป็นทีมนี้ อย่างที่บอกไปก็คือมี HOTR นะครับ Eden แล้วก็ตัว h e l i w a m นะครับ ขั้นตอนการ DPS ก็จะประมาณนี้เลย
重重装小兔 A 级步行，重构武装，使用手段驾驶，以真理之名，超越往昔。光闪亮。我会亲手开辟我们的幸福。一起走吧。
Damage ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นให้น้องเป็น support ก็จะต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนิดหน่อย เพราะว่าบางท่าเราจะไม่ได้ใช้นะครับ การเล่น support ก็จะประมาณนี้นะ
重装小兔 A 级步行。请你见证，这就是我的决议。重构武装，使用手动驾驶，以真理之名，超越往昔。因为非神之刻。
要来把你吃掉喽！
ก็ประมาณนี้ความสามารถในการ support นะครับโอเคเรามาดูรายละเอียดของการ support กันก่อนนะ เรื่องการ support ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปว่าเราจะตัดท่าบางท่าออก อย่างพวกท่าฟันรัวๆเราจะตัดออกนะครับ เพราะว่าการ support มันจะใช้เกจตรงด้านล่างนะครับ ถ้าเรากดไอ้นี่ไปแล้วแล้วเรากดฟันรัวๆเกจมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นการ buff มันจะไม่มีผล และการ buff ของน้องลูน่าจะไม่ได้ buff เป็นการเพิ่ม damage นะครับ เป็นการ buff การเพิ่มความสามารถในการทำลายธาตุเป็นหลักนะครับตัว skill ของเขาจะมี skill ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือเวลาการ buff หรือการทำ damage ของน้องเขาควรจะเล่นตัวละครที่ไม่ได้ซ้ำประเภทกัน อย่างเช่นว่าชีวภาพพลังจิตจักรกลควอนตัมและจินตภาพ ไม่ควรซ้ำมันอยู่ในทีมเดียวกัน ถ้าตัวละครไม่ซ้ำกันในทีม น้องจะเพิ่มความสามารถในการ buff เพิ่มไปอีกประมาณ 10%ถึง 15%ประมาณนี้นะครับเพราะงั้นถ้าคุณเอามาเล่นบางทีก็อาจจะยอมเสียตรงนี้ไปก็ได้นะประมาณ 15%ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คุณจัดเรามาดูเรื่องระดับของตัวละครแล้วก็ความสามารถของตัวละครของน้องลูน่ากันก่อนนะครับตัวของน้องลูน่านะครับในระดับของตัวละครนะครับในแง่ของการทำ damage นะในของการทำ damage ของตัวละครจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากที่สุดคือระดับ S ไป 2S เพราะว่ามันจะมี skill damage 2-3 skill ที่มันจะถูกล็อกอยู่ในช่วง S1 กับ SS จะเยอะนะครับเพราะงั้นถ้าใครจะเอาน้องมาทำ damage แล้วอยากให้ damage รู้สึกหวือหวามากๆเนี่ยให้แนะนำให้ up เป็นน้องไปที่ 2S นะครับ damage จะค่อนข้างกระโดดค่อนข้างเยอะแต่ถ้าจาก 2S ไป 3S แล้วมันจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากแล้วนะครับนี่คือในแง่ของ damage นะครับในแง่ของการ support นะครับก็เหมือนการ skill support ก็จะมาจากระดับ 2S ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน หลังจากนั้นก็จะไม่ค่อยมีนะครับระดับ SSS ก็จะไม่ค่อยมีนะครับงั้นก็ถ้าใครจะอยากเล่นจริงๆ ตัวน้องจะดีที่สุดคือที่ระดับ SS นะครับอันนี้คือที่คุ้มค่าที่สุดนะ ในแง่ของอาวุธนะฮะอาวุธประจำตัวเป็นอาวุธที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่อาวุธที่ดีรองลงมาของตัวนี้นะครับออร์จูดาเป็นอาวุธกุญแจสวรรค์แรกเริ่มที่ถูกตั้งฉายานามว่ากางเขนสายฟ้าในตำนานที่ทุกตัวละครที่สามารถใส่กางเขนได้ จะต้องมีคนลองทำเซตนี้ลองเอาไปใส่นะครับ เป็นเซตที่ damage ดีในสายกางเขน เป็นตัวอุปกรณ์ที่ OP ที่สุดแล้วในสายกางเขน ซึ่งสามารถใส่ได้แทนอาวุธประจำตัวได้ ถ้าใครยังมีอยู่นะ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ๆนะจะไม่มีแล้วเพราะว่าอาวุธนี้มันหายากนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าอาจจะมีหลายคนที่มีอย่างแอนเนี่ยก็มีนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากจะเปิดอาวุธประจำตัวนะครับ อาวุธจูดา 5 ดาว มีความสามารถมากกว่าอาวุธประจำตัวของน้อง luna 5 ดาว ความสามารถมากกว่ากัน 5%ที่เช็คมาแล้วนะ damage จะมากกว่า 5%แต่ว่าเทียบกับ 6 ดาวไม่ได้ ส่วนอาวุธอื่นๆก็จะไม่แนะนำเลยนะครับ จะไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับ ในแง่ของอาวุธสาย support นะครับ ตัวอาวุธประจำตัวจะมีความสามารถในการ support ที่สูงที่สุดนะครับ ส่วนตัวอาวุธที่ support ได้ลองมาก็จูดาเหมือนกัน ถ้าใครจะเล่นเป็น support ก็เอาจูดามาใช้ได้ จูดาค่อนข้างจะครอบคลุมในการใช้งานนะ ถ้าคุณจะเอา ถ้าคุณไม่ได้แคร์แบบ top damage ของเขามากๆ แล้วไม่ได้อยากลงทุนเยอะๆอะไรเงี้ยก็จูดาเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ในแง่ของซิกมาต้ ที่ได้ลองดูหลาย ๆ เซตนะครับในแง่ของการทำ damage ตัวเซตประจำตัวจะเป็นเซตที่ทำ damage ได้ดีที่สุดนะครับตัวรองลงมาที่สามารถเอามา call ใส่แล้วก็ทำ damage ได้บ้างก็จะมีพวกเซตจิงต้าของฟิตแล้วก็สามารถเอามาใส่ได้แล้วก็ไล่ลงมาก็พวกงูโบเบียสอโพเนียอีเดนพวกนี้ก็สามารถใส่ได้แต่ก็ damage ก็ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างน้อยในเรื่องการ support เซตที่โดดเด่นก็จะเป็นเซตประจำตัวแล้วก็เซตอีเดนจะโดดเด่นมากในการ support แล้วพวกเซตฟิตนะครับก็จะสามารถโดดเด่นได้เหมือนกันนะครับส่วนพวกอื่นๆก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายนักในแง่ของการเล่นทีมครับในเชิง DPS ทีมที่ดีที่สุดจะเป็นทีมอีเดนคู่กับ HOTR ให้น้องลูน่าเป็น DPS จะทำ damage ได้มากที่สุดนะครับจะมีความสามารถในการ buff damage ที่สูงที่สุดแล้วก็ทำ damage ได้มากที่สุดในสายนี้นะครับตัวที่เป็นทีมรองลงมาจะเป็นอีเดนกับฟิตคู่กันแล้วก็ฟิตกับ HOTR นะครับก็จะรองลงมาตามลำดับทีมอีเดนกับฟิตนะครับอีเดนกับฟิตความสามารถในการทำ damage จะลดลงจากทีมหลักที่เป็นอีเดนกับ HOTR ลงอยู่ประมาณ 20% นะครับแล้วก็ถ้าเป็นฟิตกับ HOTR ก็จะลดลงอีก 15% ก็ห่างกันจากทีมที่เป็น full อยู่ 25% นะครับในแง่ของ damage นะการทำ buff นะครับถ้าจะดีที่สุดนะครับ HOTR คู่กับ Luna มีความสามารถในการ buff ได้มากกว่า Eden นะครับอยู่ที่ 25% นะครับเพราะงั้นในการทำ buff กันจริงๆเซต buff ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือ Luna ในการ buff ปัจจุบันนะสายฟ้า buff ดีสุดตอนนี้จะเป็น Luna กับ HOTR คู่กันความสามารถในการ buff จะเพิ่มเติมจากเซตเดิมที่เป็นเซต Eden กับ HOTR 25% ทันทีโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ระยะเวลา buff ค่อนข้างดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้สามารถแบบใช้ได้ทุกการ buff ได้ขนาดนั้นแต่ก็ส่งผลค่อนข้างเยอะนะครับในการ buff ทีมอื่นๆนะครับก็จะมีถ้ารองลงมานะครับก็จะเป็น Eden กับ HOTR ใช่ไหมอันนี้คือรองลงมาตอนนี้ buff ดีสุดคือ Luna HOTR Eden HOTR รองลงมาแล้วก็ถ้าเป็น Luna กับ Eden คู่กันก็จะมีความสามารถในการ buff ลดลงจากเซตสูงสุดนะอยู่ที่ 29% แล้วก็ถ้าเป็น Luna กับฟิตคู่กันก็จะลดลงไปอีกนะครับก็จะอยู่ที่ 36% นะครับก็จะลดลงค่อนข้างเยอะเพราะงั้นนี่คือการ buff ของน้องเขานะโอเคอันนี้คือโดยสรุปของตัว Luna นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ตัว Luna ตัวน้องเขาเป็น DPS Support นะครับก็คือเป็น DPS ได้ damage ที่ทำได้จากการที่ test ปัจจุบันอยู่ที่ 19 ล้านนะครับถ้าสรุปง่ายๆใน top tier ที่แอดเคยทำนะตัวนี้ตอนนี้ทำ damage ได้มากที่สุดในสายไฟฟ้าเป็น top 1 ทันทีโดยอัตโนมัตินะครับเป็น top 1 แล้วนะถ้าเทียบกับข้อมูลที่อ้างอิงกันมานะเพราะว่าไปเทียบกับเซตของ โมเบียสแล้วโมเบียสได้ 18 พอดีแต่ตัวนี้ 18 กับ 19 เพราะงั้นตัวนี้เป็นตัวที่แรงที่สุดของตัวสายฟ้าณ patch ปัจจุบันถ้าใครอยากจะโดนอย่างน่าสนใจก็ลองกดดูได้นะครับตัวน้องก็จะมีมาให้กดใน patch 7.0 ตัวเกมน่าจะอัปเดตประมาณวันที่ 26 ตุลาคมถ้าสนใจก็ลองดูได้อาวุธซิกมาต้ามาพร้อมกันนะครับก็จะเป็นตัวที่ต้องกดเท่านั้นโดยสรุปตัวละครตัวนี้แอดขอให้คะแนนนะครับอยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับ ถามว่าที่ให้คะแนนอยู่ประมาณนี้เรื่องการเล่นเรื่องจุดเด่นของเขาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นและเล่นง่าย อันนี้จะเป็นจุดเด่นที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ข้อเสียที่หักไปค่อนข้างเยอะก็จะมีเรื่องการกาชา เพราะว่าถ้าคุณอยากจะให้ตัวน้องฟูจริงๆอ่ะอย่างน้อยซิกมาต้าคุณต้องกดนะครับเพราะติ๊กมาต้าหาแทนไม่ได้ อาวุธเนี่ยพอแทนได้ด้วยจูดา แต่ถ้าจูดาเป็น 6 ดาวแล้วเนี่ยคิดว่าอาวุธน้องเนี่ยน่าจะตกกระป๋องทันทีนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะระวังเอาไว้เรื่องอาวุธนะครับว่าในอนาคตอาจจะมีการอัพจูดาก็ระวังเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือตัวน้องเป็นสายสายฟ้าเลือดออก ซึ่งตัวสายเนี่ยตอนเนี้ยมันแปลกๆตรงที่ว่าปกติสายเลือดออกเนี่ยมันจะอยู่สายกายภาพเป็นหลัก แต่ตัวนี้เป็นสายฟ้าเลือดออก ซึ่งมันก็เลยจะเป็นแปลกๆว่าอาจจะมีมอนเฉพาะตัวที่จะต้องใช้ลูน่าเท่านั้นในการต่อสู้โผล่ออกมาในอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นสาย DPS เฉพาะทางได้นะครับ ก็จะไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ในส่วนนี้เท่าไหร่ในการสู้ Abyss หรือ raid boss ต่างๆ ก็จะเป็นข้อเสียที่จะต้องโดนหักทิ้งออกไปนะครับ แต่ในการเล่นโดยทั่วไปนะครับ ก็ค่อนข้างทำ damage ได้ดี แล้วก็เล่นได้ง่ายทำ combo ได้ง่ายนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองดูได้ตัวละครตัวนี้เดี๋ยวจะมาให้กดกันนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอสอนเล่นตัว Luna นะครับแล้วก็สอนใน live stream ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม